สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้นะคะช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนู ผัดผักคะน้าเม็กซิโกใส่น้ำมันหอยนั่นเองค่ะ หรือคนทั่วๆไปมักจะเรียกว่าผักผงชูรสนั่นเองค่ะ และเราก็จะทำเมนูอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็คือน้ำยาป่าปลากระป๋องนะคะ ตีนไก่ร่วมด้วยนะคะวันนี้เนาะ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบเลยนะคะ ว่าเราจะใช้วัตถุดิบอะไรบ้างในวันนี้ วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะ เราก็จะมีตีนไก่นั่นเองค่ะ ปลากระป๋อง ส่วนเครื่องของเรานะคะ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งนะคะ และก็จะมี ผักผงชูรส และก็จะมี กระชายนะคะ และก็เครื่องปรุงต่างๆของเรา เราก็จะมี รสดีนะคะ มีเกลือ มีชูรส และก็ซอสหอยของเรานั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องพริกแกงของเรานะคะ เราก็จะปั่นเองนะคะวันนี้เราก็จะนำข่าตะไคร้ต้นหอมกระเทียม และก็จะมีพริกแห้งนะคะ เราก็จะหั่นหอมกระเทียมให้เป็นฝอยๆค่ะ เพื่อที่เราจะนำมาปั่นเป็นพริกแกงนั่นเองค่ะเนาะ ก่อนอื่นเราก็จะมาตั้งภาชนะนะคะ เราจะต้มน้ำให้เดือด และต้มตีนไก่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาปั่นเครื่องพริกแกงทิ้งไว้เลยนะคะ เมื่อเราปั่นเครื่องพริกแกงของเรานะคะ เสร็จสิ้นแล้วเราก็จะนำกระชายนะคะ มาโขลกให้บุบๆค่ะ และเราก็จะนำเนื้อปลากระป๋องนะคะ ลงไปโขลกเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนปลากระป๋องของเรานะคะ เราก็จะไม่โขลกให้ละเอียดนะคะ เราจะกดแค่บุบๆนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำไปแกงนะคะ มันจะได้มีชิ้นปลานะคะ เคี้ยวเล็กๆน้อยๆเนาะ มันก็จะได้มีรสชาติอร่อยนั่นเองค่ะ มันก็ขึ้นอยู่ในแต่ละบุคคลนะคะ ว่าชอบแบบไหน เราก็จะนำพริกแกงนะคะ เทลงไปผสมค่ะ และเราก็จะคนนะคะ หรือว่า ตำหรือโขลกให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนั่นเองค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบนะคะ และก็เครื่องต่างๆของเราเนาะ ก็เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็จะนำต้นหอมผักชีนะคะ มา หั่นไว้นะคะ เตรียมพร้อมที่จะลงมือแกงกันเลยค่ะ เราจะมาเช็คดูนะคะว่าตีนไก่ของเราเปื่อยและนุ่มได้ที่หรือยัง โอเค ถ้าตีนไก่ของเรานะคะ เปื่อยนุ่มได้ที่แล้ว เราก็จะมาลงมือทำเลยค่ะ เราก็จะนำนะคะปลากระป๋องนะคะ และก็เครื่องต่างๆของเราที่เราโขลกผสมกันนะคะ เทลงไปเลยค่ะ คนให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ และเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีโรยลงไปเลยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้จนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยรสดีเลยค่ะ และก็ตามลงไปด้วยชูรสนะคะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ คนเล็กน้อยนั่นเองค่ะ และเราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะคะ ปล่อยให้เครื่องต่างๆของเราเนาะเข้าน้ำเข้าเนื้อผสมผสานกันค่ะ เราก็จะชิมดูรสชาตินะคะ ว่ารสชาติของเราได้ที่หรือยัง ตอนนี้น้ำยาของเราเนาะก็ได้ที่และก็ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะปิดแก๊สนะคะ พักทิ้งไว้ ตอนนี้เราก็จะมาผัดผักคะน้านะคะ เม็กซิโกต่อเลยค่ะ ผัดผักคะน้าเม็กซิโกของเรานะคะ ใส่น้ำมันหอยก็ทำได้ง่ายๆค่ะ เราก็จะนำน้ำมันพืชนะคะ ลงไปในหม้อกระทะนะคะ เมื่อน้ำมันเดือดแล้วเราก็จะเทผักคะน้าเม็กซิโกลงไปเลยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงของเราเราใส่ลงไปพร้อมกันแล้วนะคะ กับผักคะน้าของเราเนาะเราก็จะมีนะคะอย่างที่บอกซอสนะคะ ซอสหอยนะคะ และก็จะมีรสดีนะคะ น้ำตาลทราย และก็จะมีชูรสค่ะ เราก็จะผัดคลุกเคล้านะคะ เราไม่ต้องผัดนานนะคะ เพียงแค่ผักของเรายุบตัวเนาะเข้าน้ำเข้าเนื้อ เราก็จะปิดนะคะ และก็เตรียมพร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ผัดผักคะน้าเม็กซิโก การันตีและรับประกันได้เลยค่ะว่าอร่อยสุดๆนะคะ เมื่อเรานำไปกินกับข้าวสวยหรือกินแหนมกับน้ำยาขนมจีน และอีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือข้าวต้มนั่นเองค่ะ ถ้าใครมีเวลาก็ทำข้าวต้มนะคะ แล้วก็ผัดผักคะน้าเม็กซิโกนะคะ กินแหนมกับข้าวต้มนี่คือสุดยอดจริงๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มากดรับชม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ มาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมเลยค่ะ ที่จะเสิร์ฟได้เลยค่ะ